ทีละก้าวกับพระเยซู ยี่สิบแปด กรกฎาคม ลูกรัก จงยอมให้ความรักของเรา แทรกซึมเข้าสู่ทุกอณูชีวิตของลูกเถิด อย่าปิดบังส่วนหนึ่งส่วนใดของลูกจากเรา เรารู้จักลูกทั้งภายในและภายนอก ดังนั้น ไม่จำเป็นที่ลูกต้องพยายามแสดงให้เราเห็นว่าลูกนั้นสะอาดหมดจด บาดแผลที่ลูกปิดบังไว้จากความสว่างแห่งความรักของเรา จะกลายเป็นหนอง และมีหนอนมากัดกิน บาปที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งลูกซุกซ่อนไว้ ไม่ให้เราเห็น สามารถแตกออก และพัฒนากลายเป็นชีวิต มันจะเติบโต และมีอิทธิพล ควบคุมชีวิตของลูก โดยที่ลูกไม่รู้ตัว ลูกรัก เมื่อลูกอยู่กับเรา จงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของลูกแก่เราเถิด เพื่อการประทับอยู่ของเราจะได้แปรเปลี่ยนลูก จงยอมให้ความสว่างแห่งความรักของเรา ค้นหาและขจัดความกลัวที่ลูกซุกซ่อนไว้ การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อลูกใช้เวลาอยู่กับเราตามลำพัง เพื่อความรักของเราจะได้เอิบอาบชีวิตภายในของลูก จนถึงส่วนที่ลึกที่สุด ลูกรัก จงเบิกบานในความรักที่สมบูรณ์ของเราเถิด ความรักที่ขจัดร่องรอยแห่งความกลัวให้หมดสิ้นไป ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญ ข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์ แม้ลูกเคยทำบาป มามากมายเท่าใด มองดูพระเมตตา ลูกปรารถนาจะเปลี่ยนแปลง พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์ ขอพระองค์เปลี่ยนแปลง ลูกให้เหมือนพระองค์ ให้ ลูกเป็นหนึ่งเดียว ในพระเมตตาของพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์ คิดถึงคนมากมาย ที่ใจยังเฉยเธอ ลูกเฝ้าภาวนา ขอพระเมตตาช่วยเปลี่ยนแปลง พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์